ในตอนนี้เหมือนเขาชื่นชมคอยมองชื่นชมคุณอยู่ แต่ไม่กล้าทักหา อืม เมื่อจะคิดนะแต่ไพ่สองไม้เท้าเนี่ยมันเป็นการติดต่อสื่อสารซะด้วยซ้ำ น่าจะติดต่อมาไหมอะติดต่อนะ เออคุณจะได้ข่าวนี่ไงสามไม้เท้าแต่กว่าเขาจะคิดได้อะซึ่งใช้เวลา คุณเคยรอแบบ คุณเคยรออะค่ะอืมรอข้อความหรือรออะไรก็แล้วแต่จนคุณไม่รอแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในสภาพการรอไม่ได้แล้ว อ่ะแล้วก็ทักมา จะเวลเด็กไม่ได้ คุณจะไม่เอาตัวเองเป็นเหยื่ออีกต่อไปอ่ะ คือหลายคนในที่นี้จะคิดได้ไม่เป็นเหยื่อก็คือแบบ ไม่โทษ เคยเคยพูดกับเคยพูดไปในคลิปไหนนะ ซึ่งมันเป็นดูคำแรงเหมือนกันนะต้องขอโทษก่อน อย่าทำตัวเป็นเหยื่อ เพราะเหยื่อไม่ได้มีแรง นั่นหมายถึงว่าให้คุณลองคิดสภาพ สิงโตกับเหยื่อ เหยื่อเป็นผู้ถูกกระทำเออประมาณนี้นึกออกใช่ไหมคะสิงโตจะเป็นผู้ล่าอันนี้เปรียบเทียบเฉยๆนะ เอ่อ คุณไม่อยาก กลับไปเป็น คุณคุณไม่โทษอีกแล้วอะค่ะไม่โทษใครเพราะว่าการโทษมันคือการให้ตัวเองกลับไปเป็นเหยื่อนึกออกใช่ปะฉันถูกกระทำนู่นนี่นั่น แต่คุณประมาณว่าโอเคมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันเป็นอดีต เขาเหมือนคนที่อยากจะเอาชนะคุณยังไงก็ไม่รู้แต่พอยังอยากเอาชนะคุณจะรู้สึกแบบอย่างที่ปันบอกมันเป็นความรู้สึกอึดอัดหรือโมโหหรืออะไรก็ได้ ตอนที่เขากลับมาขอโอกาส ตัวคุณ The Death เนี่ยแล้วแต่คนจะเลือกด้วยแต่ปันจะเลือกพูดในกรณีคนที่เลือกตายแล้วเกิดใหม่ คือมันสิ้นสุดอะค่ะ เขาทักมาขอโอกาสในวันที่คุณมี deadline คนเราจะมี deadline ถูกปะ ในตอนที่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอีกแล้วอะ เพราะเขาอะ ลองสังเกตดูก็ได้ คุณเหมือนถูกดูดพลังงานชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ นี่ไงเกิดใหม่จริงด้วย เป็นกรณีเกิดใหม่เลยดีกว่า The World คือ คุณเริ่มใหม่กับชีวิตของตัวคุณเองนะคะ อืม Chariot เขารู้เลยว่าคุณ คุณไม่รับเข้ามาเขาเข้าไปในชีวิตของเขาเอ้ย เขารู้ว่าคุณน่ะไม่ รับเข้ารับเขาเข้าไปในชีวิตของเขาอีกแล้วอะ อืม เพราะถ้าคุณรักคุณจะไม่นิ่ง คุณจะคุย เขาว่าเหมือน รู้เลยว่าตัวเขาคิดว่าตัวเขามีคู่แข่งก็คืออาจจะคิดว่าคุณคุณมีคนใหม่แล้วแต่บางทีคู่แข่งมัน มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นคนเสมอไป คู่แข่งเนี่ยคุณอาจจะเห็นงานเห็นเงินดีกว่าเขาอ่ะแน่นอนอันนี้ใช่นะคะ หลายคนในที่นี้เลือกที่จะ กลับมาคุณดูเด็กขึ้น ดูมีความสุขเด็กจะช่วยคือไพ่ที่การดูแลตัวเอง ให้ดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเงียบไปตัดสินใจอยู่นานนะหลังจากทักมาหาคุณน่ะ ห้าดาบ คุณยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้ กลับมาขอโอกาสตอนที่คุณคุณแบบคุณไม่สู้แล้ว ไม่สู้ในความรักครั้งนี้แล้ว แต่ก่อนแบบอ่ะสู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันมีอุปสรรคอะไรมาก็จับมือไปแต่ไม่แล้ว เงินเท่านั้นที่ knock everything นะสำหรับคุณ ซึ่งถูกต้องแล้วค่ะ เออจริงด้วยเก้าเหรียญการเลือกแบบ อยู่คนเดียวสบายสบาย เพราะ พอคุณมีความสุขมากๆอ่ะปันจะบอกว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณจะมีแต่ได้รับอะค่ะ ดูท่าทาง energy เดี๋ยวนี้จะเป็นในเรื่องของการพอแล้วนะกับคนเก่าเพราะคุณเหนื่อย อืมการไม่อยากกลับไปเป็นอดีต การก้าวไปข้างหน้า บทสรุปคุณเลือกชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นนะชีวิตของคุณกำลังจะสด โชติช่วงชัชวาลประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูราศีกันค่ะ ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ ลมกุมตุลเมถุน อ่ามีกรกฎด้วย อ่าเมถุนอีก มีนกรกฎพิจิก มีน โอ้ยกเว้นไฟนะเนี่ย พฤษภมังกรกัน โอเคค่ะ ก็ขอให้ รักตัวเองให้มากๆ The Sun เนี่ยปันจะบอกว่า คุณจะได้ข่าวข่าวจากเขา ซึ่งทำให้คุณเข้าใจในตัวของเขามากยิ่งขึ้น แต่ทุกอย่างอย่าให้ใครมาลิขิตชีวิตเราแม้กระทั่งไพ่ The Sun นั่นหมายถึงว่า คุณสามารถเลือกได้ ที่จะกลับไปให้อภัยหรือจะเริ่มใหม่กับชีวิตของตัวเองคือ แต่สิ่งที่คุณรู้มาจากจากเขาคำพูดคำอธิบายจากเขาเนี่ยมันทำให้คุณตัดสินใจได้ค่ะ ว่าคุณจะเริ่มใหม่หรือเลี้ยวยูเทิร์นโอเคค่ะ ไว้เจอกัน คลิปหน้าเขาจะพูดอธิบายนะ ก็แล้วแต่คนด้วยอะไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ